ชีวิตในค่ายกักกันดาเขาเต็มไปด้วยความโหดร้าย นักโทษต้องทำงานหนักในสภาพที่แสนยากลำบาก ภายใต้การควบคุมของทหารนาซี อาหารมีไม่เพียงพอ และสภาพความเป็นอยู่ก็ต่ำกว่ามาตรฐาน นักโทษส่วนใหญ่ถูกบังคับให้ทำงานเพื่อระบอบนาซี ภายใต้สโลแกน Arbeit macht frei หรืองานจะทำให้คุณเป็นอิสระ แต่จริงๆแล้วพวกเขาไม่มีอิสระที่แท้จริง มีผู้เสียชีวิตในค่ายกักกันดาเขามากกว่า สามหมื่นสองพัน คน ตลอดระยะเวลาการดำเนินการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สาเหตุของการเสียชีวิตคือความอดอยาก การทำงานหนักเกินไป การทรมาน การทดลองทางการแพทย์ที่ไร้มนุษยธรรม และการประหารชีวิต ความสยองของค่ายแห่งนี้คือการนำมนุษย์มาทดลองทางการแพทย์ นักโทษหลายคนถูกบังคับให้เป็นหนูทดลองสำหรับการศึกษาทางการแพทย์ เช่นการศึกษาเกี่ยวกับการทนต่อความหนาวเย็น และการทดลองวัคซีน นี่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง และมีนักโทษหลายคนที่เสียชีวิตจากการทดลองเหล่านี้